บ้านสวย2ชั้น
เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่
ราคาจับต้องได้ที่
หมู่บ้านเชียงใหม่วิวสวย 2
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำ Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้น้ำก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับพี่ออม Perfect Home ค่ะ เอเจนต์ของเรานะคะ วันนี้นะคะเรามีทรัพย์ดีๆเลิศๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ออม
ค่ะวันนี้นะคะน้องน้ำเราอยู่ที่หมู่บ้านเชียงใหม่วิวสวย 2 ค่ะ อยู่ที่ตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห บ้านแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะยังไงบ้างคะ
บ้านนะคะก็จะเป็นบ้านที่อยู่บริเวณหัวมุมค่ะน้องน้ำแล้วก็เป็นบ้าน 2 ชั้นขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ มีเนื้อที่ดินนะคะ 82 ตารางวาค่ะ แล้วก็ส่วนพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ประมาณ 163 ตารางเมตรค่ะ
โอ้โห ทั้งทำเลดีมากนะคะ อยู่หัวมุมแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะ เป็นบ้าน2ชั้นด้วยสำหรับครอบครัวใหญ่นี่สบายเลยเดี๋ยวขอให้พี่ออมนะคะ
สบาย
พาน้ำแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยทัวร์บ้านหลังนี้สักนิดนึง
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะไปกันค่ะ
ค่ะ ในส่วนแรกนะคะน้องน้ำก็จะเป็นส่วนของโรงจอดรถนะคะ เป็นโรงจอดรถในร่มก็สามารถจอดได้ 1 คัน แล้วก็อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์อีกประมาณ 2-3 คันได้เลยค่ะ
กว้างนะคะ ตรงนี้บริเวณหน้าบ้าน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็โซนนี้นะคะจะเป็นสวนหน้าบ้านแล้วก็อาจจะจัดสวนหน้าบ้านใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็อาจจะทำบริเวณนี้เป็นโซนของสัตว์เลี้ยงได้นะคะ
ค่ะดูค่อนข้าง
สามารถเข้ามาได้นี่
กว้างเลยนะคะพี่ออม นี่ค่ะคุณผู้ชมปลูกพืชผักสวนครัวก็ได้ ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงก็ปล่อยเขาไว้เดินเล่นตรงนี้ก็ได้ค่ะโหนี่คือส่วนของสวนหน้าบ้านนะคะ
ใช่ อันนี้คือบริเวณสวนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนข้างๆบ้านก็มีสวนอีกค่ะ ถ้าท่านใดที่ชอบธรรมชาติก็สามารถที่จะปลูกผักปลูกดอกไม้ตรงนี้ได้
แล้วก็ตรงนี้คือเป็นพืชผักสวนครัวก็ได้ที่เราใช้บ่อยๆเนาะพี่ออมจะได้ประหยัดนะคะ
ใช่
แล้วก็ทำอาหารแล้วตรงนี้เขาก็มีให้มาบ้างแล้วนะคะ เป็นพืชผักแล้วก็เป็นต้นไม้ประดับตกแต่งหรือว่า
มีต้นมะลิด้วย
อยากจะต่อเติมถ้าไม่เป็นสวนเราก็ต่อเติมหลังคาแล้วก็เป็นเพิ่มพื้นที่จอดรถก็ได้เนาะพี่ออม
ได้ค่ะ
นี่คือส่วนของหน้าบ้านส่วนแรก
ส่วนแรก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ออมนะคะจะพาน้องน้ำเข้าไปดูของส่วนของตัวบ้านค่ะ
ไปกันเลยค่ะ โอ้โห
น้องน้ำเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของโซนในบ้านนะคะแล้วก็ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นชั้นแรกของบ้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ อา
อย่างเราเดินเข้าประตูมาโซนแรกเลยก็จะเป็นโซนรับแขกหรือว่าโซนที่เราจะเตรียมตัวออกบ้านก็ได้ค่ะ
อา ค่ะตรงนี้ก็คือค่อนข้างกว้างเลยนะคะคุณผู้ชมคือเป็นแนวยาวมาแบบนี้ก็คือเหมือนกับว่าเพิ่มความส่วนตัวให้กับเจ้าของบ้านเพราะว่า
ใช่ๆ อืม
ยังไม่ต้องให้แขกเนี่ยเข้าไปในบ้านก็คือต้อนรับตรงนี้ก่อน
ตรงนี้เลยใช่
อา
อาจเราอาจจะใส่เป็นโซฟาเข้าไปตรงนี้หรือว่ามีโต๊ะรับแขกอะไรตรงนี้ได้ค่ะ
อืม อา เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะคุณผู้ชมที่ด้านหลังของพี่ออมนี่เขาเป็นตู้โชว์อะเหมือนกับตู้วางทีวีก็ได้เนาะทีวีเล็กๆอะไรอย่างงี้นะคะเหมือนกับว่าเราต้อนรับแขกที่ตรงนี้แล้วเหมือนกับว่าถ้าเรามีเด็กเล็กหรือว่าญาติมาเขาก็ให้เขาพักเล่นตรงนี้ได้ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ก็มีพัดลมแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศไว้เรียบร้อยแล้วค่ะน้องน้ำ
ก็ อา ไม่ต้องกลัวร้อนเลยแค่โซนรับแขกก็ปังแล้วนะคะแล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ก็คืออากาศถ่ายเทสะดวกมากถ้าเราไม่เปิดหน้าต่างก็เปิดแอร์เลย
ฟัง เปิด <chuckles> ใช่
นะคะ ตรงนี้เป็นโซนอะไรคะพี่ออม
อ๋อโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เปิดประตูไปแล้วก็สามารถเชื่อมกับตัวข้างบ้านได้ค่ะแล้วก็
อืมค่ะ
คือโซนเนี้ยคือเจ้าของเขาทำเพิ่มเข้ามาเนาะ
อ๋อเหมือนกับว่าเพิ่มให้ตัวบ้านเนี่ยเขามีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น
ใช่ๆ
แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นโซนแบบว่ารับประทานอาหารงี้ไหมคะพี่ออม
ใช่ค่ะ
อืม
อาจจะ move โต๊ะตรงนี้ไปเป็นโต๊ะ รับแขกได้หรือว่าเราจะไว้ตรงนี้เพื่อเป็นโซนรับประทานอาหารทำครัวเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารตรงนี้ได้เลยค่ะเพราะว่าในส่วนของโซนนี้ก็มีพัดลมให้อีก3ตัวเลย
อืม เป็นโถงยาวเลยนะคะคุณผู้ชมแบบว่าถ้าเรามีญาติอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้คือโต๊ะสามารถแบบหามาต่อเพิ่มได้นะนั่งรับประทานอาหารพร้อมกันหลายๆท่านเลยนะคะ
ใช่ ใช่
โอ้ตรงนี้ก็คือมีแสงส่องเข้าตลอด
อืม
นะคะรู้สึกว่าไม่อึดอัดเลยอันนี้เขาทำเป็นโซนแบบซักล้างด้วยใช่ไหมคะพี่ออม
ใช่ค่ะเป็นโซนซักล้างซักรีดอะไรได้หมดเลยแล้วก็อาจจะเป็นครัวไทยอยู่ตรงนี้ด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมมีเคาน์เตอร์ให้พร้อมนะคะแล้วก็ มีซิงค์ล้างด้วยเนาะพี่ออมตรงนี้ก็มีเตา
ค่ะ ล้างผักล้างอะไรเสร็จแล้วปรุงอาหารตรงนี้ในส่วนของเคาน์เตอร์ก็คือกว้างก็สามารถวางอาหารอะไรในการเตรียมอาหารได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วโหตรงนี้เขาให้มาด้วยเหรอคะอันนี้
ให้เลยค่ะ
โอ้มีเตาแก๊สมาให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมสองหัวเลย
แก๊สอีก 2 ถัง <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็มีเตาถังแก๊สมาให้อีก2ถังนะคะตรงนี้คือกว้างมาก
ใช่
อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูด้วยกันเลยนะคะมันกว้างมากจริงๆเนาะตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ ในส่วนของโซนที่ต่อเติมเข้ามานะคะแล้วก็ด้านนี้ด้านข้างนี้เป็นอะไรอะคะพี่ออม
อ๋อออกไปตรงนี้ก็จะเป็นโซนสวนค่ะ สามารถทำสวนตรงนี้ได้
คุณผู้ชมลองเข้ามาดูนะคะ ตรงนี้คือเป็นในส่วนพื้นที่หนึ่งในของบ้านเนาะพื้นที่ของบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสามารถต่อเติมได้นะคะ แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวก็ได้ แล้วก็มีห้องอะไรนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของค่ะสามารถเอาของที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆเราอาจจะมาเก็บในห้องนี้ได้
อ๋อ เพราะว่าเขาก็อยู่โซนด้านหลังของบ้านเนาะ
ใช่
เลิศมากๆเลยตรงนี้นะคะ ก็ อากาศถ่ายเทสะดวกนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีต่อเติมไปเป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมลองตามน้ำกับพี่ออมมาดูเลย นี่ค่ะ ยังมีโต๊ะนี้ให้อีกเนาะมารับประทานอาหารหรือนั่งเล่นนั่งคุยสนทนากัน
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบพักผ่อนหย่อนใจถ้าเราทำสวนหลังนี้ก็สามารถที่จะพักผ่อนตรงนี้แล้วก็มองดูสวนที่เราจัดไว้ได้
เหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยเนาะนั่งคุยนั่งเมาท์มอยกันแล้ว
ใช่ๆใช่ แล้วก็ในส่วนของประตูตรงนี้นะคะน้องน้ำเป็นประตูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบอัตโนมัติค่ะใช่
ค่ะ โอ้ยอัตโนมัติเหรอคะ
ใช่
โอ้โหแล้วก็มี2บานเลยนะทุกคนแล้วตรงนี้เอ๊ะตรงนี้เหมือนกับว่าเขาแต่งไว้ให้แบบว่าเหมือนมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะเจ้าของเดิมเป็นทาสแมวค่ะเขาก็ทำพื้นที่ให้สำหรับแมว
อุ้ยนี่ไงคะน้ำเห็นแล้วนะคะเป็น
ของเขา
โอ่งดินสำหรับน้องแมวนะคะโอ้โห
ใช่ แต่ส่วนนี้อาจจะไม่ให้ไปนะคะ
ไม่ได้รวมในส่วนของราคาขาย
ใช่แต่มีพื้นที่สำหรับน้องแมวค่ะแล้วก็ตรงนี้เจ้าของเขาทำไว้เรียบร้อยนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะน้องน้ำ
ก็คือสแตนบายแล้ว เหมือนอ๋อที่พ่น อากาศใช่ไหมคะเหมือน
ใช่ๆคิดไม่ออก <chuckles>
พ่น ไอน้ำอ่ะทุกคนเป็นจุดๆแบบนี้ทำให้บ้านเรานะคะเย็นขึ้น
พ่นไอน้ำใช่ ใช่
เลิศมากๆจริงๆใส่ใจรายละเอียดมากแล้วก็ นอกจากเขาจะต่อเติมหลังคาให้แล้วนะคะก็กลัวร้อนไงก็เพิ่มจุดพ่นน้ำให้เลยนะคะ
พ่นน้ำให้เลยคืออยู่บริเวณรอบรอบตัวบ้านเลยนะคะน้องน้ำก็คืออ้ย่างถ้าเดือนเมษาร้อนๆสามารถเปิดตรงนี้เพื่อ
โอ เพื่อทำบ้านเย็นขึ้น
ใช่คุมความร้อนได้
เลิศจริงๆแล้วก็ราคาเนี่ยน่าจะโดนใจใครหลายๆคนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะว่าจะราคาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนถัดไปเดี๋ยวพี่ออมจะพาเราเข้าไปตรงไหนคะในบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ในบ้านค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของยังอยู่ในชั้นแรกของบ้านอยู่นะคะน้องน้ำ
โอ้โหแค่ชั้นแรกนะคะก็คุ้มแล้วคุณผู้ชม
อันนี้จะเป็นครัวในบ้านค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนครัวฝรั่งหรือเปล่าคะพี่ออม
ใช่ใช่ค่ะ สำหรับทำ breakfast
อ๋อ เอ
<chuckles>
อเบรคฟาสต์เลยหนึ่งนะคะแล้วก็เขาก็มีเคาน์เตอร์ให้อะไรให้นะคะเป็นหินด้วยเนาะตรงนี้หินอ่อนเนาะพี่ออม
ใช่ นี่ นี่ก็จะเป็นแบบ shelf แบบ built in ติดเรียบร้อยแล้วสามารถเก็บของอะไรได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่ก็มี built-in บนศีรษะของเราด้วยแล้วก็มีเตาแก๊สให้อีก
ใช่เตาอบด้วย
อันนี้โอ้โหทีวีไม่ใช่ทีวีขออภัยค่ะตู้เย็นใหญ่มากคุณผู้ชมอันนี้เขาให้ไปไหมคะ
ตู้เย็น ให้ค่ะน้องน้ำ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยจะให้ดู นะคะน้ำว่าน้ำตัวใหญ่กว่าพี่ออมแล้วนะดูตู้เย็นนะคะตัวใหญ่กว่าน้ำอีกนะ
ใช่
ต่อไปค่ะเป็นโซนอะไรคะพี่ออม
อ๋อต่อไปก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ
อ๋อนี่คือเข้ามาในตัวบ้านแล้วจริงๆแล้วนะคะ
กว้างขวาง ใช่ ในห้องนั่งเล่นก็จะมีพัดลมให้อีก2ตัวกับเครื่องปรับอากาศอีก1ตัวค่ะ
อ๋อก็คือไม่ต้องร้อนเลยนะคะข้างในนี้อันนี้ก็มีตู้มาให้ด้วยนะคะว่าแต่เอ๊ะตรงนี้คือไว้เป็นโชว์ของสะสมอันนี้เขาให้ด้วยไหมคะพี่ออม
ใช่ ของสะสมบางชิ้นอาจจะไม่ได้ให้ไปค่ะ
เป็นของสะสมของเจ้าของ
ต้องคุยกันอีกทีใช่แต่
ค่ะ
ตู้อะไรนี่ให้นะคะเพราะว่า built in ติดเรียบร้อยแล้ว
ก็มีทีวีด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็มีไฟฉุกเฉินด้วยนะคะน้องน้ำอันนี้เขาก็ให้
อ๋อ safety ดีมาก
เออ สำหรับแบบใช่แบบเดินเดินมาตอนกลางคืนนะเปิด ไฟ
เหมือนกับเป็นไฟแบบว่าเซ็นเซอร์อัตโนมัติ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนของนั่งเล่นในตัวบ้านจริงๆแล้วนะคะเหมือน living room ของจริงเลยขออนุญาตนั่งนะคะค่อนข้างกว้าง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้วก็อย่างในอันเนี้ยก็สามารถนอนได้ด้วยนะคะนอนดูหนังทำเป็นแบบ
เลิศค่ะคุณผู้ชม
cinema ได้เลย <chuckles>
กว้างมากนะคะเป็น theater เล็กๆในบ้านเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของชั้นแรกก็จะมีห้องน้ำอยู่1ห้องค่ะ
คุณผู้ชมค่ะห้องน้ำนี่ไม่ได้แคบเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
ห้องน้ำห้องน้ำก็สามารถอาบน้ำได้นะคะมีเครื่องปรับ
อ๋อ
เอ๊ยเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้ว
มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีพัดลมระบายอากาศให้มีทุกอย่างนะคะพื้นฐานห้องน้ำคือกว้างมากๆเลยอาบน้ำตรงนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนของโซนแรกนะคะคุณผู้ชม กว้างมากๆพื้นที่ใช้สอยเยอะมากอยากรู้แล้วว่าข้างบนจะเป็นยังไง
ได้เลยค่ะน้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันต่อนะคะ
ไปกันค่ะคุณผู้ชม
น้องน้ำตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณชั้น2ของบ้านแล้วนะคะ
ค่ะอุ้ยข้างบนนี้นะคะมีกี่ห้องนอนคะเนี่ยพี่ออม
ข้างบนนะคะจะมี3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำค่ะ
ก็คือห้องนอนเนี่ยจะอยู่ข้างบนหมดเลยนะคะอุ้ยเดี๋ยวให้พี่ออมพาทัวร์ดีกว่าว่าห้องไหนเป็นยังไงบ้าง
ได้เลย
ค่ะ
อย่างถ้าเราขึ้นชั้น2มาขึ้นบันไดชั้น2มานะคะเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยกระจกสไตล์ไทยนะคะสวยมากเลยน้องน้ำ
ใช่ค่ะดูงานปานีตมากเลยแล้วก็มีโคมไฟตรงนี้ให้ด้วย
ใช่ ค่ะ แล้วก็ยังขึ้นชั้น2มา ก็จะมีบริเวณแต่งหน้า
โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้1 จุด
โต๊ะเครื่องแป้ง1จุดก่อนจะลงไปข้างล่าง
เช็
1จุดเช็ค
คความสวยเลยก่อนลงไปนะ
ความสวยของผู้หญิงเรา
ใช่แล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ไปถัดไปเลยค่ะ
โอเคแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กค่ะ
ห้องนอนเล็กนี่ก็ยังจะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ
มีแอร์ให้ค่ะ
พัดลมก็มีทุกคนก็ใส่เตียงได้ประมาณ3ฟุตเนาะหรือ4ฟุต5ฟุตก็ได้
ได้
เลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาก็ไม่ได้แคบมากถึงจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะอยู่คนเดียวก็พอดี
ใช่ จะเอาไว้เป็น ห้องนอนแขกก็ได้
แขกมาก็ให้อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ติดเรียบร้อย
อ๋อ
ค่ะ
ตรงนี้ก็วางของต่างๆที่เราต้องการใช้ได้หรือว่าจะเป็นทีวีก็ได้
อืมใช่ค่ะ
มีค่ะแล้วก็มีหน้าต่างให้ด้วยตรงนี้ ไปดูกันห้องถัดไปเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของชั้นบนนะคะก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะสามารถใช้ร่วมกันกับห้องนอน ที่1กับห้องนอนที่2ได้ค่ะ
ก็คืออยู่ตรงกลางของส่วนใจกลางชั้น2เลย
ใช่ค่ะ
ก็นี่เลยก็ไม่แคบเลยนะพี่ออม
ใช่ไม่แคบเลยแล้วก็ สามารถอาบน้ำ ได้แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
ใหม่เลยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหใครที่เป็นเจ้าของบ้านคนถัดไปนี่คุ้มแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาตกแต่งเสริมมาให้แบบใหม่เลย
คุ้มค่ะ ใช่แล้วก็ในส่วนของห้องถัดไปนะคะก็จะเป็นห้องนอนขนาดกลางมั้งคะ <laughs> ใช่
เป็นห้องนอนรอง
ห้องนอนรองแต่มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะห้องนี้
อ๋อห้องน้ำก็จะอยู่ตั้งแต่ประตูเข้าเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ห้องนี้ก็อ๋อเหมือนอยู่ตรงกับ ทางหน้าบ้านเลยนะคุณผู้ชมตรงประตูหน้าต่างตรงนี้นะคะแล้วก็เตียงใหญ่มากมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วย
ใช่
พัดลมโอ้ยังมีส่วนตรงนี้อีกเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
น้ำนึกว่าจะจบแค่ตรงนี้นะคุณผู้ชม
มา มีส่วนตรงนี้อีกค่ะสามารถเอาเป็นโซนนั่งเล่นได้หรือว่าเอาเป็นโซนทำงานก็ได้ค่ะ
ใช่แบบว่าทำงานเนาะเพราะว่าคนเราก็ไม่ได้อยู่ที่เตียงตลอดเวลาก็
ใช่
ลุกมาทำงานตรงนี้เปลี่ยนบรรยากาศนี่ก็แส
เป็นบรรยากาศ
งแดดส่องเข้าถึงนะแล้วก็มีสองด้านเลยนะคะ
ใช่ไม่อยากได้แสงแดดปิดม่านได้ค่ะน้องน้ำนี
โอ้เขามี่ม่านกัน UV ให้ด้วยนะคุณผู้ชมเลิศมากๆเลย
<chuckles> ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะคะนี่ค่ะที่ห้องน้ำ อยู่ในห้องนอนรอง
อ๋อแล้วก็ห้องนี้ก็มีตู้ built-in ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือไม่ต้องซื้อเพิ่มละคุณผู้ชม
ใช่
อ่ะห้องนี้
มีพัดลม
โอ้ตรงนี้ก็คือยังไม่ใช่ส่วนของที่นอนใช่ไหมคะ
ยังค่ะเป็นแบบ
อ๋อ
โซนพักเหนื่อยพักกายพักใจ
เข้ามาปุ๊บนั่งเหมือนกับทำงานนั่งทำงานตรงนี้
ใช่ นั่งทำงานตรงนี้ได้อาจจะมีโซฟาเล็กๆไว้แบบจิบกาแฟก่อน
อ๋อ เหมือนแบบว่า
ลงไปใช่
เหมือนเรานั่งพักตรงนี้ก่อนออกจากห้องหรือว่าจะเป็นโซนแบบแต่งหน้าเนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ
โอ้โหกว้างมากคุณผู้ชมและก็เตียงคือใหญ่มากนะคะ
King size เลย
king size ไปเลยแล้วก็ ทั้งหมดเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวยูเนี่ยคุณผู้ชมก็คือจะเป็นหน้าต่างหมดเลย
หน้าต่างรอบทิศเลยค่ะ
รอบทิศเลยก็ลมก็จะเข้ามาแล้วก็ตื่นมาปุ๊บเนี่ยเจอบรรยากาศเห็นวิวหมู่บ้าน
ใช่ห้องนี้ก็จะมีพัดลมให้2ตัวแล้วก็มีแอร์1ตัวค่ะ
ค่ะโอ้โห น้ำขอเปิดหน้าต่างได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลย
นี่คุณผู้ชมค่ะตื่นมาปุ๊บเนี่ยคือวิวตรงนี้อยู่ปลายเท้าพอดี เราก็จะเห็นวิวของหมู่บ้านเชียงใหม่วิวสวยนะคะ ซึ่ง น้ำขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ กับพี่ออมก็คือว่าสวยมากนะคะ ลมเข้ามาดีมากเลยนะคะ
ก็อาจจะมายืนดูสวนที่เราทำไว้ก็ได้
อ๋อใช่ค่ะมันเห็นสวนข้างล่างเลยนะคุณผู้ชม ราคาบ้านนี่คือแอบกระซิบได้ไหมคะ
ราคาจับต้องได้
ถ้าอยากรู้ต้องติดต่อพี่ออมมานะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอหรือว่า Perfect Home ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบ้านที่พี่ออมพาเรามาชมในวันนี้ชอบกันไหมคะ หากใครนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ แล้ววันนี้น้ำก็ขอให้พี่ออมนะ ช่วยทบทวนรายละเอียดนะคะให้คุณผู้ชมอีกสักหนึ่งรอบเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะน้องน้ำก็บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านเชียงใหม่วิวสวย2นะคะ เป็นบ้านอยู่บริเวณหัวมุมเลยค่ะ มีพื้นที่ขนาด 82 ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยอยู่ที่ 163 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เป็น
โอ้โห
บ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ
3ห้องนอน3ห้องน้ำกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วบ้านนี่หันหน้าไปทางทิศไหนคะพี่ออม
อ๋อ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะน้องน้ำ
โอ้โห ยิ่งดีเลยนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็แดดนะคะส่องเข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็นะคะ ที่นี่ใกล้กับที่ไหนบ้างนะคะพี่ออม
ก็ถ้าเป็นโรงพยาบาลนะคะ ที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นโรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอค่ะ จะอยู่จะห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ถ้าออกถนนใหญ่ไปนิดนึงก็จะอยู่มีบิ๊กซีใกล้ๆเหมือนกันค่ะ
เรียกได้ว่านะคะไม่ต่างจากในเมืองเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกนี่ครบเลย หากใครนะคะที่ต้องการจะดูบ้านหลังนี้นะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาชมนะคะ สามารถติดต่อพี่ออมนะคะ ได้ที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอเลย หรือว่าไม่ว่างมาดูนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถดูได้จากทัวร์เสมือนจริงจากเว็บไซต์เชียงใหม่บ้านได้เลยนะคะ แล้ววันนี้น้ำก็ขอขอบคุณพี่ออมมากเลยนะคะที่พาน้ำแล้วก็คุณผู้ชมมาชมบ้านหลังนี้นะคะซับดีๆเลิศๆแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำแล้วก็พี่ออมนะคะ และทีมงานชาว Perfect Home เนี่ยได้ติดตามทำคลิปใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนใครเลยนะคะ และสำหรับวันนี้น้ำกับพี่ออมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ